สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าดิบเพลงผีเสื้อราตรีนะครับ มีด้วยกัน 4 แบบนะครับ แบบที่ 1 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 แบบที่ 2 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 แบบที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบที่ 4 1 2 3 4 5 6 7 8 อีกครั้งหนึ่งนะคะด้านข้าง แบบที่ 1 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 แบบที่ 2 ขวา 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 แบบที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 แบบที่ 4 ไขว้ 1 2 3 4 แยกขาค่ะ 5 6 7 8 ทำไป 4 ทิศเลยนะครับ ลองฝึกดูนะครับ ขอบคุณครับ